การทำงานจนถึงวันเกษียณอาจไม่ได้เป็นคำตอบที่เหมาะสมสำหรับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Z ที่กำลังหันมาให้ความสำคัญกับการลงทุนในหุ้น และกองทุน ETF ที่เน้นการสร้างรายได้จากเงินปันผล ซึ่งเป็นหนทางลัดสู่ความอิสระทางการเงิน และการใช้ชีวิต ในแบบที่ต้องการแนวคิดนี้เรียกได้ว่าเป็นปรัชญาการลงทุนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ อย่างแท้จริงใครจะเชื่อว่าแค่รับเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้มากขนาดนี้ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ย้อนกลับไปในอดีตคนรุ่นเก่ามักถูกสอน ให้ทำงานหนัก และเก็บออมเงินเพื่อตั้งตารอวันเกษียณ แต่อย่างไรก็ดีคนรุ่นใหม่ หลายคนมองว่าการต้องทำงานแบบ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตลอดชีวิตนั้นเป็นกรอบที่จำกัด และไม่ตอบโจทย์พวกเขาอีกต่อไปพวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือวิถีที่ถูกต้องจริงหรือ และจึงได้ถือกำเนิดแนวคิดการลงทุนที่เน้นรับเงินปันผลเป็นหลักเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน และปลดปล่อยตัวเองจากกรอบการทำงานแบบเดิมในเร็ววัน แนวคิด Dividends and Chill ไม่ได้หมายความแค่รับเงินปันผลแล้วพักผ่อน เฉยๆ แต่เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่คนรุ่นใหม่ยึดถือ เพื่อให้มีรายได้ประจำจากเงินปันผล โดยไม่ต้องพึ่งพาแค่เช็คเงินเดือนจากงานประจำเท่านั้น ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการในความยืดหยุ่น และการควบคุมชีวิตที่ตัวเองเลือกได้อย่างแท้จริง ตัวอย่างที่น่าสนใจคืออีไลบริสอดีตนักวิเคราะห์อสังหาริมทรัพย์วัย 26 ปี ซึ่งตัดสินใจนำเงินออมทั้งหมด ไปลงทุนในหุ้นที่เน้นจ่ายเงินปันผล โดยเฉพาะเป้าหมายของเขาคือการบรรลุ อิสรภาพทางการเงิน ที่ทำให้เขาสามารถเลือกใช้ชีวิตและงานในแบบที่ชอบ ในยุคที่หลายคนต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ เช่นเงินเฟ้อที่สูงขึ้นราคาบ้านแพงลิ่ว และความกลัวว่า AI จะมาแย่งงานการลงทุนในหุ้น และ ETF ที่สร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลจึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ ที่ช่วยสร้างความมั่นคง และทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นราวกับว่ากำลัง หยอดกระปุกอย่างช้าๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มั่นคง และเติบโตในระยะยาว แต่หลายคนอาจสงสัยว่านี่ไม่ใช่วิธีการเสี่ยงแบบกลุ่ม YOLO You Only Live Once ที่เน้นความตื่นเต้นเพียงชั่วคราว แต่กลับใกล้เคียงกับแนวคิดของกลุ่ม FIRE Financial Independence Retire Early ที่มุ่งมั่นสร้างอิสรภาพทางการเงินและ retire อย่างเร็วกว่าปกติ น่าสนใจที่หุ้นปันผลและ ETF กลับได้รับความนิยมในหมู่ Gen Z อย่างมาก โดยเฉพาะ ETF กองทุนรวมดัชนีที่เน้นจ่ายเงินปันผลสูงแม้ว่าในอดีตหุ้นปันผลมักถูกมองว่าช้า และไม่น่าตื่นเต้นแต่ความนิยมใน ETF ที่กระจายการลงทุน และใช้ตราสารอนุพันธ์ซับซ้อน ช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ประจำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีมูลค่ากองทุนเพิ่มขึ้นกว่า 4 เท่าในเพียง 3 ปีมูลค่าพุ่งไปถึง 160,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความนิยมนี้สะท้อนให้เห็นจากชุมชนออนไลน์อย่าง YouTube และ Reddit ที่มีสมาชิกกว่า 780,000 คนท่ามกลางการอภิปรายอย่างคึกคักถึงวิธีการสร้างรายได้จาก ETF เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ ตั้งใจจริง และกลายเป็นกระแสร้อนแรงอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามความจริงที่หลายคนมองข้ามคือแม้เงินปันผลจะดูเหมือนเป็นรายได้เสริมที่มั่นคง แต่ผลตอบแทนระยะยาวของกองทุนเหล่านี้มักต่ำกว่าดัชนีหุ้นทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญ ศาสตราจารย์ซามูเอล ฮาร์ตมาร์กผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยบอสตัน